ออกบอล ไม่โดนแย่งไปแล้วนะครับแต่ยังไปเข้าทางเพื่อนครับ ตาอัวรอริมเส้นแล้วฮะ ตาอัวโดนลุม2จ่ายเข้าในก่อนอด ช่องนี้ดีเลยครับแล้ววาลโดส่งต่อมาเอสแซมแม่บังอีกแล้วครับโอ้แต่รอบนี้เป็นเตียโก้ครับเลยยังได้เหลี่ยมใหญ่กว่าครับ
ไม่ตอนแรกจ่ายบอลช่องดีแล้วครับแต่มีทางด้านของจีโก้มาขวางพอดีครับ
ลูกที่เสียประตูเนี่ยก็ บังไม่ดีนะครับทางด้านของทศพลชมชนครับบางกว่าครับ โดนโฉบตัดหน้าไปฮะ กินแดนขึ้นมาครับทางด้านของสราวุธ เราให้ใกล้ๆจังหวะนี้นี่เพื่อนต้องแก้ครับยังเคาะกันคืนได้ครับ เปิดเสียครับเอสแอม กลายเป็นอยุธยาตรงกลางสนามครับออกมาทางขวาก่อนรัฐกร ให้มาเดียโอ้เดียหนีหายเลยครับสุภพรโดนไปครับจังหวะนี้แล้วเดียเข้าซ้ายจะลองไหมแหมมันยังโดนบล็อกอยู่หลายชั้น แต่งคืนมาให้จักรพันธ์ยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหแล้วตัวซ้ำมาไม่ทันครับ โอ้รอดไปครับทางด้านของตราดครับลูกยิงของจักรพันธ์พรใสนะฮะ แล้วตราดจะโต้กลับทันทีครับ